สวัสดี FC แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะที่ 26 นะคะพฤศจิกายนนะคะ กลับมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะคะ วันศุกร์สุขสันต์หรรษานะคะ เรา ก็ มีนัดนะคะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบรถให้ลูกค้านะคะ คันนี้ก็เป็นหัวเมก้าแคปค่ะคัสซีไทยนะคะ เครื่องคู่ตัวมาเป็นเครื่อง Jo7E นะคะ เราเตรียมตัวที่จะส่งมอบให้ลูกค้าที่อำเภอน้ำพองนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะมาอัปเดตรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ รถสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้เป็นหัวเมก้าแคปนะคะ สีตัวรถเป็นสีชมพูมุกม่วงนะคะคันนี้ติดฟิล์มดำนะคะ อะไหล่แต่งนะคะของคันนี้ก็มีพวกราวไฟนะคะสองชั้นขากระจกจอจานโครเมียมนะคะ กระจกนาซานะคะ เต็มราวแก้มซี่กระจังกันชนปังตอนะคะ มือเปิดประตูกันสาดประตูนะคะ ที่จัดเป็นโครเมียมให้ลูกค้านะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาพร้อมขายพร้อมจบอยู่ที่ 850,000 บาทนะคะ ลูกค้าถ้าใครสนใจนะคะ หัวเมก้าแคปเครื่อง Jo7E นะคะคัสซีไทยนะคะ ก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้ที่อู่หรรษาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคอนโซลกันบ้างเนาะภายในหัวเก๋งของคันนี้นะคะ ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะ สวยเลยตัดกับสีชมพูมุกม่วงนะคันนี้เนาะ เราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวภายในนะคะของคันนี้นะคะ เบาะของตัวรถนะคะ เป็นสีแดงแก้วนะคะ ขอบดำนะคะ เบาะแคปก็เป็นสีดำล้วนตะเข็บแดงนะคะ ตามนี้เลย ถอดลักชักล้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวที่จะได้ฤกษ์ส่งมอบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วเนาะวันนี้เรามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ แกนคันชักคันโยกดำนะคะพ่นเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้เลย เป็นยางนะคะ เรามาดูยางนะคะ เป็นยางกระทะมีคิ้วค่ะ ยางใหม่ทั้ง 6 เส้นนะคะ เป็นยาง 825 ขอบ 16 นะคะ ลูกค้า ครอบน็อตกระทะนะคะ เราใส่ตัวครอบเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ ถังลมก็ประมาณนี้เลยนะคะพ่นเป็นสีดำนะคะ การเดินท่อค่ะเป็นเอสเลไทเทอีกเช่นเคยค่ะ ปลาย4 นิ้วนะคะ ส่วนตัวกันหมานะคะ เป็นสแตนเลสค่ะตัวนี้ เรามาดูสเปคของกระบะกันบ้างนะคะ กระบะของคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่3เมตร60เซนนะคะ รวมฝาท้ายเรียบร้อยนะคะ ฝาข้างความสูงอยู่ที่50เซนนะคะระแนง2ไม้เสา80เซนค่ะ สวยเลยนะคะ ตัวระแนงตัว2ไม้นะทำเป็นลายไทเทนะคะ ลูกค้าสวยมาก ฟิล์มดำนะคะ สีชมพูมุกม่วงค่ะตัวนี้ ถ้าชอบก็ เลือกสีเลือกลายได้เลยนะคะ ถ้าชอบรุ่นไหนก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนได้นะคะ เรามาดูทรงฝาท้ายกันบ้างเนาะตัวนี้ ฝาท้ายของคันนี้นะคะ ก็เป็นทรงนี้เช่นเคย ปากนกแก้วงับข้างนะคะ หูช้างคู่ดันท้าย บังฝุ่นเต็มผืนนะคะ เล่มทะเบียนก็ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ก็เป็นคัสซีไทยนะคะ คัสซีไทยของตัวนี้คันนี้นะคะ เป็นรุ่นคัสซีตรงกับยี่ห้อหัวรถฮีโน่นะคะ ความสูงของคัสซีนะ ความกว้างของคัสซีนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 9 นิ้วนะคะ 8 นิ้วกว่าถึง 9 นิ้วเท่ากับคัสซีนอกนะคะ ถังน้ำมันคู่รถนะคะ มาที่ความจุ 100 ลิตรตามนี้เลยค่ะ แบตใหม่นะคะ ทั้งสองลูกทำที่ล็อกให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงล่างเป็นสีดำค่ะ สวยเลยเนาะ ตัวนี้ก็เป็นราวไฟสองชั้นนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เดินทางจะมารับรถจากทางอู่ของเรานะคะ เดินทางมาจากอำเภอน้ำพองนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็ขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยทุกท่านนะคะ ไปทำงานนะคะ ก็ขอให้กิจการ การงาน การเงินเจริญรุ่งเรือง มั่งมีเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะคิดและหวังสิ่งไหนก็ขอให้ลูกค้าสมดังใจสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะคะ วันนี้เราก็เอารุ่นนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะสำหรับเมก้าแคปเครื่อง Jo7e หัวแคปคันนี้เป็นคัสซีไทยนะคะคัสซีไทยตรงยี่ห้อกับหัวรถเนาะราคาจบได้ชุดแต่งตามภาพนี้ก็คือ 850,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าและก็ FC ท่านไหนชมคลิปนี้อยู่อยากได้แบบคันนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษา 0813619239 นะคะ 0892778549 นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ